ตัวนี้ต้องบอกก่อนใครที่ผิดหวังกับตัววิตามินซีมาค่อนข้างที่จะเยอะ
เออ
อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้
เออ
เพราะว่าวิตามินซีทั่วไปเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปใช่ไหมมันจะขับออกจากเหงื่อขับออกจากปัสสาวะ
ครับ ปัสสาวะ
ขับออกจากร่างกายค่อนข้างที่จะเร็ว
เยอะเลย
ขณะร่างกายยังไม่ได้ไปดูดซึมเขาเลยกินเข้าไปเหมือนไม่ได้รับวิตามินซีแต่ว่าตัวนี้ด้วยนวัตกรรมไลโปโซมใช่ไหมครับที่พี่เบียร์บอกเลยบอกว่าตัวนี้ห่อหุ้มด้วย
อืม ครับ
ลิปิดไลโปไล
ลิปิดไลโปไลท์
ไบโตไบรส์นะฮะที่ร่างกายจะเขาเรียกว่ามันจะไปอยู่ในร่างกายได้ค่อนข้างที่จะนานกว่าวิตามินซีทั่วไป
ทั่วไป
และเซลล์ที่เป็นเซลล์สำคัญในร่างกายอ่ะจะดูดซึมเอาตัววิตามินซีตัวนี้ครับไปเสริมสร้างไปเป็นเกราะป้องกันให้กับเซลล์เนี่ยได้ดีมากๆและตัวนี้นะครับยังเป็นวิตามินซีแบบเข้มข้น1เม็ดเนี่ยได้ไปมากกว่า
อ่า
1,300 มิลลิกรัมเนาะ
ใช่มากกว่าเลยนะฮะ
ใช่ ตัวนี้บอกเลยว่าสามารถอยู่ในร่างกายของเราได้เกิน8ชั่วโมงแน่นอนลูกค้าจ๋า